สวัสดีครับทุกๆคนทุกๆท่านครับ มื้อนี้วันที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับสนามบ้านหันนะครับเนาะ ถึงมื้อนี้ก็วันพุธนะครับบ้านหันก็เปิดทุกวันพุธนะครับเนาะ สนามบ้านหันก็ตั้งอยู่เส้นทาง จากสารคามไป ร้อยเอ็ดนะครับเนาะนี่คือบรรยากาศมื้อนี้ครับมื้อนี้ อ่ะครับเช้านี้มื้อนี้อนันต์ออนทัวร์พาพี่น้องมา สอบถามเบิ่งราคางัวนะครับเนาะถือแพงปานใดนะครับมื้อนี้เนาะเบิ่งไปพร้อมกันนะครับเนาะ
ถ้าถึงค่ำมันก็จะลงของมันเอง
อันนี้เจ็ดหมื่นครับนี่ ห้องไว้เจ็ดหมื่นครับ บักเทิก ใหญ่สูงร้อยหกสิบพุ่นละครับนี่ ความสูงเพิ่นนี่ร้อยหกสิบ อ่าช่วงนี้ ช่วงเข้าสนามมานี่ก็ มีแต่โตใหญ่ๆนะครับนี่ <laughs> ผู้ใหญ่ อันนี้นายฮ้อยเพิ่นต่ออยู่นะครับเนาะ ครับ บรรยากาศมื้อนี้ครับ
มันก็เริ่มบางๆแล้วล่ะว่ามันใหญ่สิลงไปเบิ่งอยู่ว่ามันเป็นจั่งใดคันมันเหลือบ่หลายก็สิเดี๋ยวสิเดินไปหาได้แปดร้อยอยู่แม่นบ่
ก็ถือว่าเขามาหลายพอสมควรครับนัดนี้เนาะ ก็บ่ถึงกับแน่นนะครับ แต่ว่าก็หลายครับ ซึ่งช่วงนี้ก็ ช่วงเก็บเกี่ยวอยู่นะครับเนาะช่วงนี้ช่วงเก็บเกี่ยวอยู่
เจ็ดหมื่นจ้ะ
จักบาทก่อน
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นครับอ่าแม่นี่เจ็ดหมื่น ลำตัวดีสีดีนมดีหางดีขาดีโอ้นมงามครับแม่นี่ลูกลูกผู้ลูกแม่ลานั่นน่ะ
ลูกแม่จ้ะ
ลูกแม่ด้วยครับนี่ลูกแม่ลูกที่ใดมัน ลูกที่สองสูง อ่าร้อยสิเขาร้อยห้าร้อยสี่สิบห้านะครับเนาะความสูงร้อยสี่สิบห้า อ่าเบิ่งเรื่องเบิ่งนมดีแม่นี่ครับอ่าเจ็ดหมื่นอยากได้โทรมาหาเพิ่นเบิ่ง ตัวด้วยกันบ่กับโคนนั่น
แม่นจ้ะ
อ่ะไปเบิ่งคมนั่นนำเนาะ อันนี้เจ็ดหมื่นเนาะ ลูกเพศเมียได้ครับนี่ลูกเพศเมียโอ้ลูกดี พอไทยบ้านล่ะสังเกตเบิ่งมาเบิ่งแม่
ไปเราควบมันก็ได้นั่นนี่
เบิ่งแม่บักใหญ่ครับนี่ <laughs> อู้แม่นี่เอามาโชว์อยู่นอกเลยพี่น้อง
แม่ลูกครับ
แม่ลูกคมนี่ห้องจักบาทเนาะครับ
แสนสองห้าพันครับ
หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ลูกตัวไหนมันนอนนะตัวที่ไหนมันครับลูก
ลูกโตสองครับ
ตัวที่สองลูกพ่อใดเนาะครับ
ลูกที่ใบครับ
ลูกซีไว้ ราคาหนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันพี่น้อง ลูกซีไว้เพศผู้นะครับเนาะ จักเดือนแล้วเนาะลูกนี่เนาะ
หัวหาหกเดือนครับ
หาเดือนแม่ท้องว่างบ่
ท้องแล้วครับ
ทับยังไงครับแม่น
ทำบางอย่างเจ้าลูกแมวมัน เอเคสี่ศูนย์สี่ศูนย์เก้า
เอ เค สี่ศูนย์เก้ามีใบมีเบอร์ไม่หลอดอยู่เนาะ
มีครับมีครับ
อ่านี่ครับตัวนี้ลูกซีไว้ครับ ลูกซีไว้เพศผู้ ในทอง เอ เค สี่ศูนย์เก้า ราคาหนึ่งแสนสองหมื่นเนาะห้าพันเนาะ
ครับห้าพันครับ
อ่าครับลำโตใหญ่โค้งสร้างดี บอกเอาไปเป็นบอกเลย ครับ ครับผู้ใดมีไว้ประจำค่ายประจำคอกใหญ่ๆแบบนี้เนาะครับนี่ โอ้เครื่องเพจดำครับ หูดำ ขาดีทั้งแม่ทั้งลูกด้วยครับนี่ โอ้ลูกสีมา หลายเติบลูกสีมีด่างๆ ท้องด่างข้อจักหน่อยครับนี่อ่ะย่างเบิ่งรอบๆนะครับนะ อ่ะพี่น้องมักอยากได้ก็จะค่อยโทรมา ถามมึงนะครับสองแม่นี่นี่โคมนั่นราคาก็บอกเราโคมนี่อู้ใหญ่ยาวดีครับสูงร้อย มีร้อยห้าสิบแล้วครับนี่ สูงมีร้อยห้าสิบครับพอเพียงตาผม อ่ะครับบัดนี้ไปถามเบอร์โทรเพิ่นให้ครับบัดนี้ โคมนี่ กับโคมนี่พี่น้องมักโคมใด โคมนี่ใหญ่อีหลีครับนี่
ทางไทยรับประกันมองไทย
เอาบัดนี้สิถามเบอร์เพิ่นให้
แปด
อ่ามักสองโคมนี่ก็โทรมาศูนย์เก้าแปด
สองสามเจ็ด
สองสามเจ็ด
เก้าเจ็ดเจ็ดแปด
เก้าเจ็ดเจ็ดแปด งัวมาห้องงัวห้องมาตะบันไหนกัน
มาตะบานแค่ใหญ่จ้ะ
ใน
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดอ๋อมาตาร้อยเอ็ดครับนี่อ่านี่สองโคมนี่เบอร์นี้นะครับเนาะ โอ้โคมใหญ่อีหลีครับ ริมขอบโอ้โคมนี่ก็คักครับนี่พี่น้องจักบาทเนาะครับโคมนี่
โอ้มีแสนกว่าครับ
แสนเท่าไหร่เนาะ
แสนห้าพัน
แสนห้าพันโอ้นี่ลูกภูตัวนี่ ลูกพ่อใดเนาะครับนี่
ฮะ
ลูกพ่อใด
ลูกเครื่องน้ำวัน
โอ้ลูกเสือน้ำบานโอ้เขาทาลำโตสีดีงาม แม่ก็อ้างดี
เอาพอมาขายแล้ว อยู่ท้ายรถน่ะ
นั่นจะพอมันน่ะ
แมน
โอ้โตโตถามที่แรกโตเจ็ดหมื่นเนาะ
ครับแมนเจ็ดหมื่น
พอตัวนี้
แมน
โอ้ครับโตผมถามที่แรกนี่พอตัวนี้ด้วยครับนี่ อ่าคมนี่หนึ่งแสนหนึ่งห้าพันเนาะ
ครับ
หนึ่งแสนห้าพันงวมาตะบันไหนเนาะครับ
พันนกแก้วครับ
บ้านลูกแก้วอำเภอ
ครับ ละเอียดครับ
ร้อยเอ็ดโอ้มาตาร้อยเอ็ดถึงสองโคมใหญ่ๆเลยครับโคมนี่ใหญ่ ลูกเง่าลูกเง่า
เอา
ลูกเง่าแม่กับประเภทสีนี่ไม่ต้องห่วงนะครับประเภทสีแม่นี่ โอ้ลูกผูลำโตเง่าครับ เบิ่งดาก แม่ติดเครื่องดำเลยครับนี่บอกงามตัวนี้ อ่างดีนี่ครับ ลูกเง่าเอาครับสิถามเบอร์ให้เนาะครับกันมาคมนี่เนาะ หนึ่งแสนห้าพันบาทอยากได้โทรมาหาเพิ่นเบิ่งได้อครับนี่โทรมาเบอร์ใดเนาะครับ
ศูนย์แปดแปดครับ
ศูนย์แปดแปด
สามสองศูนย์
สามสองศูนย์
สองศูนย์สี่เจ็ด
สองศูนย์สี่เจ็ดอ่าครับมาตลอดเอ็ดนะครับเนาะ
รับการเจ้าหายหมดครับ
แข้งขาดีมันเลยครับแม่นี่ เป็นงัวบ้านๆเขาเลยนี่เนาะ แต่ว่าไง ลูกนะลูกเง่าหักเง่าแน่ลูกแม่ หน้ามาตรฐานเลยครับมา เบิ่งเพศผู้ครับเพศผู้น้อยๆรุ่นๆครับสีแดงนี่ครับนี่บ่ว่าเพิ่นสิฮ้องส่ำใดนะครับนี่สี่ตัวโอ้คือกันหมดเลย คือกันหมดเลยครับทั้งสี่ตัวนี่ครับน้อยๆเนี่ยจักบาทนี่พอ
เอาทะเบียนสี่แปดศูนย์ห้าสุพรรณนะครับมารับเงินหรือยังนะครับมารับเงินด่วนเลยครับอยู่ข้างกองบริการเนี่ยนะครับ
โคมละห้าสิบห้าป่ะ โคมนี่ก็ห้าสิบห้าคือกันเนาะ โอ้ กับโคมนี่ก็ห้าหมื่นห้าด้วยครับนี่
นะครับเพื่อกลับบ้านแล้วนะครับรอกันตัวผู้เดียวนะครับตัวเดียวนะครับ
ห้าหมื่นห้า
สี่แปดศูนย์ห้าสุพรรณบุรีนะครับ
โคศกเพิ่นก็ประกาศ อยู่เนาะครับเนาะนี่โอ้เบิ่งด้านนี้ด้านเดียวเด้อพี่น้องด้านทางนั้นมัน เป็นสีย้อนแสงเอ้าเบิ่งด้านทางนั้นนำ โคมละ ห้าสิบห้า โอ้มีแต่แดง แดงสดเลย
แดงจอย
จอยซ้ำนี่แล้วค่อยขุนขึ้นไว้นี่พอ คันอ้วนมันขุนบ่ขึ้นง่ายน่าได้กำไร เนาะ
แล้วเพิ่นก็บ่ซื้อ
<laughs>
เพิ่นให้แต่สี่สิบเก้า
เพิ่นให้แต่สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าคู่ใหญ่คู่นี่เพิ่นให้สี่สิบเจ็ด
โอ้ อันมามาคอกด้วยกันบ่พอนี่
คอกเดียวกัน
อืมพองัวมาจากบ้านไหนพอ
ว่าก็จะทั้งกาฬสินธุ์นนจ้ะ
อืมมาจากบ้านจานกาฬสินธุ์เนาะโอ้อ้าวพี่น้อง ถ้าเห็นคันมักสิก็โทรมาหาซื้อนี่มีพอเด้อนี่ เป็นตาอยากได้อยู่นี่มันซ้ำกันเป็นตาคุณใหญ่ไว้ดี
คุณ
อืม
ง่ายพ้นแล้วเนาะ
คุณใหญ่ไว้กำไรงามนะครับพอมันก็บ่อ้วนเนาะมันจอย อ่ะอีพอมีเบอร์บ่พอ
มีเบอร์บ่
มีเบอร์บ่ <laughs> บ่ถือผู้เฒ่าบ่ถือโทรศัพท์เนาะอ่ะครับ จะคอยเห็นอยู่สนามใดจะคอยทักเอาเนาะจะคอยถามเอา
หายไปนะครับ
เอาเบิ่งชาเล่ชาเล่ชาเล่
ถึงพอท่านหายดีกับคงหน่อยลงนะครับตลาดเขา
จักบาทครับ
มาได้จนฮอดปานนี้แล้วกับคงบ่มีปิดนะครับ
สามสามครับ
สามหมื่นสามพันนะครับในชาเล่ตัวนี้ครับนี่สามหมื่นสามพัน
เปิดไปเรื่อยๆครับ เขารักษา
โอ้แข้งขาดีเนาะ
มาตรฐานเดียวกันอยู่แบบนี้นะครับขอขอบคุณพ่อค้าในห้อย
จักเดือนแล้วนอนนี่เนาะ
เอ้ย
หลายๆนะครับ
เจ็ดเดือนครับ
โอ้เจ็ดเดือนนะครับพี่น้องอยากได้ชาเล่เพศผู้นะครับ
ที่รักษามาตรฐานไว้เพื่อพวกป่วยกับน้ำของมานะครับ พอมีการซึมเต่ากับน้ำของมานะครับ
ราคาบนทองไว้สามหมื่นสามพันนี่ก็โทรมาหาเพิ่นได้นะครับนี่
นะครับเบิ่งกันดีๆนะครับ
ครับ
ผมมีความผิด
โทรมาหาเพิ่นเบอร์
พร บ
เบอร์ใดเนาะครับ
กฎหมายสัตว์เลยนะครับที่น้ำขั้วโลกมาระบาดนะครับ
เดี๋ยวหาเบอร์กันครับ
โอ้หาเบอร์อยู่เนาะ
ตอนนั้นมันก็หนักพอสมควรนะครับ
อ่าโทรมาศูนย์หกหนึ่ง
เก้าเจ็ดสี่
เก้าเจ็ดสี่
ห้าสองสี่สามครับ
ห้าสองสี่สามเด้อครับนี่ชาเล่ตัวนี้
พ่อพ่อ
โทรมาเบอร์นี้เนาะ
ครับผม
อันเฮามาตะบันนี่ครับนี่ชาเล่
บ้านเราน้องแก้วครับ
บ้านเราตรงแก้วอำเภอ
อำเภอเมือง
สารคามเฮานี่เนาะ
ร้อยเอ็ดครับร้อยเอ็ด
โอ้โอ้มาตะเอ็ด
ครับ
โอ้มาตะเอ็ดมาไกลมาจากตัวครับเบอร์นี้
มาสามสี่ตัวครับ
โอ้สามตัวขายได้เหมือนเราเฮ้ยจังใด
เหลือขายเบิ้ลแล้วครับเหลือตัวเดียว
โอ้เดี๋ยวตัวเดียวเนาะโอ้ขายดีอ่ะมันหมานนะครับเด้อ
ครับผม
ให้ได้ขายเท่านี้ละ <laughs> เอาพามาเบิ่งคุ้ยนะครับมื้อนี้คุ้ยมาบ่หลายพี่น้องนี่ คุ้ยมานับตัวใดนะครับเบิ่งคุ้ยแกมไปนำนะครับเนาะ อันนี้คุ้ยเถิกครับนี่ ลำตัวดีสีใช้ได้ครับนี่ ท่าทางโก้ตาแต้มแก้มจ้ำอัตลักษณ์มาอยู่ครับนี่ จักบาทครับตัวนี้
หาหมื่นสี่ครับ
ห้าหมื่นสี่โอ้ห้าหมื่นสี่นี่ทับได้เป็นท่านทับเป็นเป็นเนาะ
ได้ครับได้ได้ได้
โอ้ทับทับเป็นแล้วเนาะ
เป็นหรอครับ
ก็สิ
สามปีกว่า
โอ้สามปีแล้วครับนี่ข้อเริ่มขึ้นแล้วเนาะ
ครับได้
อืมห้าหมื่นสี่พี่น้องเอาไปทับเลยครับเพราะว่า คันเฮาเลี้ยงแต่ควายแม่ก็หาควายถึกทับยาก เลี้ยงควายถึกไว้นำครับนี่เอาไปคุ้มฝูงได้ครับนี่ ห้าหมื่นสี่นี่ครับนี่ เบิ่งหางเบิ่งดามก้นเขาท่าครับลำตัวดีอยู่ ส่งเขาท่าเติบอยู่ กับเป็นควายบ้านๆเฮานะครับนี่เล็บตีนดี สูงอยู่ร้อย สามสิบเกือบร้อยสี่แล้วเนาะ อืมสูงประมาณนี้ครับเข้ามาชนๆร้อยสี่ เอาพี่น้องอยากได้ก็ทักมาหาเพิ่นเด้อครับนี่ควายเถิกนี่ ควายผู้พอพันธุ์ได้ครับพอพันธุ์ได้โทรมาเบอร์ใดเนาะครับ
ศูนย์เก้าห้าครับ
ศูนย์เก้าห้า
สามสี่หนึ่ง
สามสี่หนึ่ง
เก้าสองเจ็ดหก
เก้าสองเจ็ดหก นะครับนี่ นี่ครับ <laughs> คุยเห็นซ้ำๆเห็นนี่ครับคุย มื้อนี้มาบ่หลายนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงเก็บเกี่ยวอยู่นะครับเนาะ คุยมาบ่หลายนี่ครับเห็นซ้ำนี่นะครับนี่ นี่คือแม่เพิ่นต่อเว้าต่อกันอยู่ อันนี้ก็แม่ลูก สามตัวนี่ อันนี้แม่สาวตัวนี้พ่อแม่นบ่ โอ้แม่นี่ตีนใหญ่
แม่สาว
ลำตัวอ่า นี่เลย นี่ข้อปลาเข็งเลยครับนี่ตัวปลาคอข้อปลาเข็งเลยแม่นี่ ข้อปลาเข็งตัวปลาคอแม่สาวนะครับเอาไปทับเอาเนาะ จักบาทพอ จักบาท
ดูน่ะ
ครับ
เอาหาหมื่นแล้ว
หาหมื่นโอ้ห้องไว้หาหมื่น
นี่โคมหนึ่งไอ้หกหมื่นสาม
ใช่ครับ โอ้นี่อันเบิ้งพันเนาะ อันนี้หาหมื่นโอ้เล็บใหญ่เขาเล็บใหญ่ครับตัวปลาคอข้อปลาเข็งไหมนี่ตามีแต้มแก้ม มีจำน้อยๆครับ งมควรมาจากไหนพอ
คนอยากอำเภอจตุ
จตุร้อยเอ็ด ครับ ที่พอมีเบอร์บ่
บ่บ่
บ่มีเบอร์เนาะ
บ่มีเบอร์
ผู้เฒ่าบ่มีเบอร์ เอามาเบิ่งอันหกหมื่นเด้
หกหมื่นสาม
สองตัวนี่บ่
นั่นนี่แม่ลูกแม่ลูกมัน
โอ้ลูกลูกมาเบิ่งลูกลูก
ลูกงามเด้ลูกงามเด้
ลูกตัวแม่ตัวผู้
ตัวแม่ครับ
โอ้ลูกเพศเมียครับตัวแม่โอ้งามตัวนี้แม่
ลูกตัวแม่งามเด้
เพิ่นนี่ให้ลูกมาโก้บัดเนี่ย นี่ครับลูกตัวแม่งามโก้นี่แม่เพิ่นลูกใดมันตัวนั้นน่ะ
แล้วก็
ลูกที่ใดมัน
ลูกสองนี่ละ
ลูกสองต่อไปลูกที่สามเนาะ
แม่น
เดี๋ยวนี้ท้องว่างอยู่แม่นบ่
ท้องว่างท้องว่าง
อ่าท้องว่างครับแม่สูงร้อยสามสิบกว่าน้อยๆเล็บ
แม่น
ตีนปากอ่าเบิ่งด้านนี้ด้านเดียวครับด้านนั้นมันเป็นหัวที่ย้อนแสงเอาราคานี้พี่น้องอยากได้โทรมาหาเพิ่นเบิ่งได้อครับเด้อ
ดีงามดี หกสิบสามหกสิบสาม
หกหมื่นสาม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่งสามหกศูนย์ห้า
หนึ่ง โอ้โหได้โพดทำไม
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่งสามหกศูนย์ห้า
หนึ่งสี่หนึ่งสามหกศูนย์ห้า
แม่นครับผม
อ่าเบอร์นี้มาตะละเอียดเนาะ
เออ ครับสามารถละเอียด
มาตะอาสามารถเลยครับว่าแม่นี่ลูกดีเนาะแม่นี่เนาะคนนะ
งาม
ลูกโก้เด้ขากันใหญ่พี่น้องมันขาใหญ่ ลำโตโอเคใส่ได้ครับลูกมันนะอนาคตมี หาพอดีใส่เข้าไปเนาะ
ครับ
ต่อไป เอามาเพิ่งอีกโคมหนึ่งครับแม่ลูกแม่ลูกบ้านนี่อันนี้ลูกเพศ ลูกเพศเมียคือกันเนาะ เฮ้ยผู้ให้เมีย โอ้ลูกเพศผู้ <laughs> ลง ลงเพศงัวเพศกล้วย นี่ครับลูกเพชรผู้โอ้เพิ่นนี่ก็เขาท้าเด้ นาส่งสีรออยู่เด้นี่จักเดือนแล้วครับลูกมันนี่
หกเจ็ดเดือนเนี่ย
หกเจ็ดเดือนแม่ท้องว่างอยู่เนาะ
ครับท้องว่าง
กะซื้อไปกับแรงนี่เลยเนาะ
ครับ
แม่ทับแท้แรงนี่ครับเนี่ย
สี่หมื่นเก้าครับ
ครบในห้องสี่หมื่นเก้า
ครับผม
สี่หมื่นเก้าได้พี่น้องเอาเบิ้งเล็บเบิ้งตีน อยากได้งัว บ้านๆเฮาควายบ้านๆเฮาไปเลี้ยงนะครับควายบ้านๆเฮาไปเลี้ยงสองโคมนี่ เป็นตาเลี้ยงให้ลูกดีทั้งสองตัว ช่วงนี้ เดี๋ยวลงไปตรงหน้าเป็นเดือดเติดเด้บ่มีหยังเด้ ซื้อ
เพียงเนาะ
อืมซื้อควายเนี่ยไปไว้เนาะ คือถอดควายได้ยามนี่เนาะคือถอดควาย
ต้นเขาขาดกับแม่นอย่างควายตัวแล้วไอ้
แม่น คันผู้เคยเลี้ยงควายนี่เลี้ยงงัวก็บ่ม่วนเด้
ว้ายมันถนัดคนละแนวเนาะ
ธนาคนละแนวจังผมนี่มักควายไปเด้ <laughs> มันก็เคยเกิดอยู่กับควายเนาะ
ช่วงนี้น้ำไหลงัวลงมาได้
เออ ตอนน้อยๆนี่ขี่ควายไปหน้าซุมื้อซุมื้อตอนน้อยๆก็เลย
ขี่คือกันบาดที่หมาอันหมาหมาหมาเห่าไว้บาดที่นี่ตกไว้
เห็น เห็น เห็นควายนี่มักกว่างัว <laughs> เต้น
ถ้าเป็นยังไงเลยขี่อยู่
<laughs> อ่ะครับโคมนี่ราคาสี่เท่าไหร่ก่อน
ขี่เก้าครับ
สี่เก้ากับโคมนั่น
ครบมาหกหมื่นสอง
หกหมื่นสองอ่าสองโคมนี่โทรมาเบอร์นี้เนาะครับเนาะ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
หกสี่สอง
หกสี่สอง
หกแปดเก้าศูนย์ครับ
หกแปดเก้าศูนย์
ครับผม
อ่าครับมื้อนี้คุยมานับตัวได้เนาะ ก็เนื่องจากว่าหนาเก็บเกี่ยวเนาะพี่น้องไทยในห้อยเขาก็บ่มีเวลามาอยากน้ำเขาน้ำน้ำเนี่ยทุกคนเนาะครับอ่ะสิพายางเมืองอีกจะโคมสองโคมครับ เอามาเบิ่งแม่สาวแม่นี่ครับนี่โอ้แม่สาวนี่ ลูกพ่อได้คือขายังไงแก
บ่รู้กันครับสายโมล่ะ
อื มแต่ว่าแต่ว่าติดมูลามาเนาะ
ครับติดโมล่ะ
ราคา
สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าโอ้เอาครับพี่น้องแม่นี่แข้งขาใหญ่แท้แม่นี่ เป็นว่าแม่สาวเนาะครับแม่สาว พร้อมทับไปหน่อยเนาะ ยังไม่ได้ทับง่ายเนาะ โอ้งวดปีกลัว โค้งสร้างไงเด้อแม่นี่เนาะ โค้งสร้างไงครับซื้อไปเอาเป็นแม่บอกเลยเด้อนี่ ครับเพิ่นขาไง เพิ่นติดมูลามา เบิ่งเบิ่งหน้าเพิ่นผมเนาะครับติดมูลามาเอาครับราคานี่ โค้งสร้างซ้ำนี่นี่ อันนี้คุยน้อยอยู่เนาะ
ครับ
ก็อีกปีหนึงเขาสิทับมันบ่
แม่นครับ
อ่าพี่น้องอยากได้ สายมูลาเด้อครับเด้อก็โทรมาหาเพิ่นได้เบอร์ใดเนาะครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามแปดหนึ่ง
สามแปดหนึ่ง
สี่หกสี่ห้า
สี่หกสี่ห้าอ่าคุยหามาตะบันเลยครับนี่
ย่างตลาดครับ
โอ้มาจากกาฬสินธุ์กาฬสินธุ์ โอ้กาฬสินธุ์จะคุยหลายเด้
เหลือบ่หลายแล้วดิ
เอาเบิ่งงัวต่อครับบัดนี้มาหันเบิ่งควายควายมีน้อยนะครับ มีน้อย เบิ่งบ่หลายครับมื้อนี้นับตัวได้ควายเอา โอ้แม่ งัวแม่นี่สี นมดีนมดี เครื่องเพชรดำ ขางามสูงร้อยสี่สิบห้าบวก จักบาทครับนี่
หกหมื่นห้า
ห้องไว้หกหมื่นห้าพันนะโอ้ท้องว่างอยู่บ่ครับเนี่ย
ทับแล้วได้หกเจ็ดเดือนแล้ว
ทับได้เจ็ดเดือน กระท้องของต้นนี่เนาะเจ็ดเดือน
ท้องเดียวมีใบมีโดด
ใบโอ้บ่เพิ่นมีใบมีหลอดเด้อครับตัวนี้บัดนี้ โอ้นาโก้ครับนาโก้นานู่นนากวางนู่น โอ้นี่ครับเพิ่นทับ พี เอส หนึ่งหกห้าอ่ะ ในทองนี่ พี เอส หนึ่งหกห้าครับนี่นี่ครับนี่พอในทองเพิ่นเด้อครับนี่ มาจาก ที เจ ที เจ ไนน์ ฟาร์มนะครับนี่เนาะ เจ เจ เก่าฟาร์มนะครับนี่ มือทับมือ วันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนสี่หกสามครับ มกรากุมภามีนาเมษาติ
พฤษภามิถุนา
ยี่สิบเอ็ดเดือนสี่ มือคลอด ยี่สิบเก้า เดือนเดือนหนึ่งบ่
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งเฮ้ย โอนเพิ่นเขียนไว้สองสองหม่องเนาะ
<laughs> มัน
มาเฮ็ด
มันขีดนวล
อืม เอาวันที่ยี่สิบเก้าหกสี่นะครับยี่สิบเก้าเดือนหนึ่งกับมกราด้วยนั่นบ่
เออหมด
ไว้อีกเดือนเดียวตัวคั่นน่ะ
อีกสองเดือน
อืม
เดือนเดือน
ธันวา
เดือนสิมาเดือนหน้า
เดือนเอ่อเดือนธันวาเอา
ไผมามันก็ออก
เอารออีกเดือนกว่าๆเอาแม่นี่รออีกเดือนกว่านะครับนี่ รออีกเดือนหน้าครับมกราฉลองใส่ปีใหม่เลย ลำตัวยาวเลยเนาะ สูงร้อยสี่สิบห้า ลูกลูกใดในท้องมันเนาะลูกสองบ่โอ้ลูกที่สองงัวมาตะบันไหนครับเนี่ย
ถ้าสามารถ
อาสามารถโอ้อาสามารถงัวหลายเนาะ งัวงามหลายครับนี่อ่านี่ครับใบพันใบมีใบมีเบอร์มีหลอดด้วยครับพี่น้องโทรเช็คได้เนาะ ราคานี่คันอยากได้ก็โทรมาหาเพิ่นโลดนี่อันโทรมาเบอร์ใดครับ ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
หกแปดแปด
หกแปดแปด
ศูนย์เก้า
หกศูนย์เก้า อยากไปจับไปใบ ไปเบิ่งเอาอยู่บ้านก็โทรไป ตัวเนาะ อ่าครับนี่เขาทาอยู่แม่นี่ แม่พันแม่บอกได้อยู่ครับ ถ้ามาเบิ่งงัวขาวพอมาเลย งัวขาวบ่ใครเห็นนี่พี่น้องเห็นเห็นอยู่นี่สองตัว จักบาทที่พอขาวตัวนี้ จักบาทพอ อยากหาหมื่นหาแม่สาวบ่พอเนี่ย
แม่นแม่สาวมันท้องแล้วท้องเลยหาเดือนแล้ว
ท้องเราหาเดือน โค้มบ้านเท่าไว้บ่พอ โอ้หาหมื่นหา โค้มไทยบ้านไว้หาเดือนแล้วครับนี่ท้องหาเดือนอ่ะพี่น้องแม่สาวพอแล้วงัวขาวเนาะ งัวขาวนี่งัวตะบ้านไหนเนาะพอนี่
แก้ว บ้านสีแก้ว
บ้านสีแก้วอำเภอไหนเนาะ สารคามเฮานี่บ่ โอ้ร้อยเอ็ดครับโอ้มันนี่งัวร้อยเอ็ดมาหลายครับพี่น้องนี่ร้อยเอ็ดเด้อครับนี่ เอาเบื้องด้านนี้ครับเบื้องด้านนี้ โอ้ราคานี่สีนี่ครับสีขาวเนาะ
โบด
อ่าพี่น้องอยากได้ก็ ติดดำได้พอเนาะ
อ่า
เขาเอิ้นเขาเอิ้นเท่าโบสเนาะซุมนี่เนาะ
เออเท่าบวชล่ะ
อืมเหมือนเท่าโบส อ่าพี่น้องเท่าโบสนี่หลายคนหลายท่านนำหาพอแล้วครับบัดนี้ สูงร้อยสี่สิบกว่าๆเด้อครับนี่มาร้อยสี่สิบกว่าแล้วความสูงเพิ่นหน้าโหนกนุ่นแข้งขา แปดเล็บแปดเท้าสี่ตีนนมเอาจับจับดีอยู่ครับนม เริ่มมี ตรงแน่แล้วนมอ่ะ
มีพ่วงแล้ว
อืมมีพ่วงแล้วกระสีทอง อันนี้พอมีเบอร์บ่พอ
มีครับ
เบอร์ใดพอ
ศูนย์หกสาม
อ่ามักแม่นี่ก็โทรมาศูนย์หกสาม
เก้าหกหนึ่ง
เก้าหกหนึ่ง
สามสาม
สามสาม
สี่ห้า
สี่ห้าโทรมาเบิ่งเด้อครับวันนี้วันนี้สิไปถามขาวแม่นั่นนะครับเนาะ ส่วนมากงัวขาวบ่ใครบ่ใครมี <laughs> หลายหลายตัวงัวแดงเนาะพอเนาะ
หัวขาวมาบ่ได้ขาย
<laughs> เอามาเบิ่งงัวขาวแม่นี่นมใหญ่ตัวนี่แม่นี่เนาะเนาะม่านเบิ่นน่ะนะ จักบาทเนาะขาวแม่นี่พอ
เอาแม่นี่สี่หมื่น
สี่หมื่น ได้ลูกจักตัวแล้วพอ
ได้ลูกเถิกตัวเดียว
โอ้พาลูกตัวหนึ่งตัวนี้ท้องว่างบ่ โอ
มานใน้ท้องสองเดือน
โอ้ม่านม่านสองเดือนพะนะ
อ๋อมันขายพอได้
แล้วว่าม่านในท้องสองเดือน
ขายได้ขายก็
เอานี่ครับนี่ตัวนี้สูงมาร้อยสี่
เอาสี่ห้าร้อยไปเอาเกาเบาก็แล้วไป
สูงมาร้อยสี่ สี่สี่พอดีนี่แหละครับนี่ สี่กับสี่สี่สิบสองสี่สามอ่ะประมาณนี้นะครับ ราคานี่
ขาดทุนกันว่าขาดอีก
สีนี่พี่น้องมากทักมาหาอีพอนี่นะเดี๋ยวเพิ่น
ขายดอกเอา
เพิ่นต่อยอีกตัวหนึ่งอยู่นะครับก็สิ ถามเบอร์ให้เนาะหลังจากเพิ่นต่อยแล้วแล้ว เขาไม่นี่ เจ้าของเราเฮ็ดใบอยู่นะครับเนาะ เฮ็ดใบนี่เพิ่นเพิ่นขายคมนี่เนาะ เพิ่นขายคมนี่เพิ่นเลยไปเฮ็ดใบอ่ะบ่ได้ถามเบอร์ซ้ำครับ กะเพิ่นก็ยากนำขายเลยก็เลยบ่ได้อยากแทรกมาไหนเนาะครับเนาะ อ่าครับนี่ขาวมานี่ เบิ่งสี ขาวบ่คักปานใดก็ได้นี่ครับนี่ เพศผู้ เพศเมียตัวนี้โอ้งามตัวนี้ตัวนี้ตัวแม่ครับโอ้หนังหนาลูกพ่อใดขึ้นหนังหนาสิ โอ้ หนังหนาครับ งัวน้อยจักเดือนครับนี่ ประมาณสี่ห้าเดือนได้อยู่เนาะ ก็สีว่างนี่แหละเด้อนี่งัวแม่สาวน้อยตัวนี้ครับราคาจักบาทครับ
สองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้าโอ้ งามๆเนาะโอ้หนังหนาอ่ะพี่น้องอยากได้สองหมื่นห้าเอาไปเลี้ยง เป็นตาได้บ่อยากได้บ่อีพอตัวนี้ <laughs> สองหมื่นห้าต่อเพิ่นเอารถ งาม โอ้หางก็หางใหญ่ตัวนี้เนาะ
อนันต์ออนทัวร์
ครับ
ขาใหญ่ก็ขาผู้ซื้ออีก
<laughs> ตัวหางใหญ่โอ้หนังหนาไหมนี่เพิ่นพุ่นน่ะ หนังหนาครับพี่น้องโอ้หนังหนา
เศร้าหาครับ
เสาหาห้องไปเอานอนเลยบัดนอนโชว์เลยบัดนี้โอ้ยล่า งามไหมนี่งาม งาม สวย สองหาห้องไว้เนาะพี่น้องอยากได้โทรมาเบิ่งเด้อครับนี่งามๆน้อยๆสำนี้ซื้อไปเลี้ยงก็ใหญ่มาซื้อบ่อยได้ราคา น้อยๆนี่ราคานี่เนาะทรงมันดี ทรงมันดีหนังมันหนาอ่ะพี่น้องสองหมื่นห้าอยากได้โทรมาหาเพิ่นเด้อ เบอร์ใดเนาะครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามเก้าสาม
สามเก้าสาม
ศูนย์ห้าเก้าแปด
ศูนย์ห้าเก้าแปดครับ ยืนงามแม่นี่เนาะ ยืนงามอ่ะ ยืนสวยยืนสวย อ่าครับเบิ่งควายอีกจักโตครับบัดนี้ มาบ่หลายบ่หลายครับเห็น แม่นี่แม่สาวจักบาทครับแม่นี่ สี่หมื่น โอ้นี่ครับแม่นี่สี่หมื่น น้ำโตดีครับนี่ น้ำโตดีหนังหนาดีแม่นี่ พวกเขาใหญ่ครับ ร้อยสามสิบสูงแม่สาว ห้องไว้สี่หมื่นครับนี่ เอาไปพัฒนาต่อด้วยครับนี่อยากได้นี่งามดีครับ เป็นตาเบิงของเราอยู่นี่แม่นี่ ห้องไว้สี่หมื่น มีเบอร์โทรบ่อันลุง <laughs> บ่มีเบอร์โทรนะครับเนาะ โอ้จำได้บ่เนาะบัดนี้ ผู้เฒ่า ส่วนมากสิบ่ใครจำเบอร์เจ้าของได้ดอกเนาะ อ่าเดี๋ยวเพิ่นหาเบอร์จังเนาะเข้ากันนะครับเนาะ เอาครับโทรมาหาเบอร์พอสมดีนะครับเนาะ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ครับ
แปด
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
ครับ
หนึ่งห้าห้าศูนย์อ่าครับเบอร์นี้เคยเอากันแล้วครับอยู่สมเด็จนะครับเนาะ อ่าครับนี่ งัวควายตลาดนี้นะครับเอาครับช่วงนี้ เป็นช่วงแรกนะครับกับสิปิดคลิปอยู่นี่นะครับเนาะกับเบิ่งกันช่วงต่อไปนะครับช่วงนี้สวัสดีครับ